ไปไสน้อล่ะ บ่ฮักอ้ายแล้วแม่นบ่ สิถิ้มอ้ายไว้สา เจ้าบ่สงสารข้อยบ่ ส่ำนี้บ่สงสาร เด็กตาดำดำ เจ้าบ่เคยคิดฮอดอ้ายเลยแม่นบ่ อ้ายยังฮักเจ้าอยู่ แต่ก็บ่รู้สิทำจั่งใด นางกลับไปเปลี่ยนเหมือนคนอื่นที่เขาเพอร์เฟกต์ นางบ่ได้มีใจให้อ้ายคนนี้ คนจนจนที่แสนเจ็บปวด นางแค่ต้องการเพื่อนคุย บ่ได้จริงจังอะไรเลย เฮาแค่คนคุยก็พอส่ำนั้น บ่ได้เป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองของเขาแค่นี้ล่ะ บ่ได้ฮักอ้ายสักนิดเดียวเลย